ใจเย็นฮะตัวหนึ่งจะหลุดเปล่าจะหลุดหรือเปล่า คุณคือใครคุณคือใครประตูผมอยู่นี่ชิบหายแล้วกู อะไรอะไร ทีนี้มาบอกก่อนนะฮะว่าเช็ค top form มากๆเลยครับคือเช็คโคตรเหนียวเลยเนี้ยไม่รู้ว่าโพไปปรับอะไรหรือเปล่า เอ ไอ โคตรดี ต้องขอไปก่อนนะเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรเนี่ยบล็อก โทษทีฮะ ไปถึงฮะชิบหายแล้ววิ่งดิเอ อีกหนึ่งสองนะครับระวัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยากหน่อยน้อง ยากหน่อยน้อง ปีเตอร์เช็คพี่ไม่เคยผิดหวังกับเองเลยว่ะน้องกูทำอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ยากเพื่อนไมคอนตัวบนเลย ยากฮะลูกไก่ไม่ได้กินผมหรอก พูดจริง นี่ฮะโอ้โหทีมเราเซฟไปเจ็ดอะเช็คอะคิดดูแล้วกันว่าเปล่า มาดูครับ man of the match ของเราคือปีเตอร์เช็ค โคตรเหนียวตัวเนี้ย Aiดีจัดๆต้องจัดมาแล้วทุกคนนะไม่รู้ว่ามันกินอะไรมาโหดชิบหาย